เทพทันใจรุ่นหนุนดวงหลังจากที่มีกระแสตอบรับจากล็อกเก็ตเทพทันใจอย่างล้นหลาม
คือได้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำต่างจากเมื่อก่อนนะคะ
ดีขึ้นครับ อ้าปากได้ ทำนู่นทำนี่ไม่ติดขัดเลยฮะ
สองงวดติดติดกันนะครับ เรื่องลอตเตอรี่เนี่ยคือผมไม่เคยจะถูกได้รางวัลใหญ่ขนาดนี้ ผมได้มาแสนสองกับเก้าหมื่นนี่ก็ถือว่าเป็นโชคของผมจริงๆเลยครับ
ก็ได้อะค่ะ ก็ได้มาเรื่อยๆตลอดอะค่ะ ก็บางทีมันก็ก้อนเล็กบางทีมันก็ก้อนใหญ่ก็แล้วแต่อะค่ะ
เทพทันใจรุ่นหนุนดวงใครดวงตกไม่มีโชคลาภค้าขายไม่ดีและเกิดปีชงบูชาเทพทันใจรุ่นหนุนดวงดลให้ค้าขายดีมั่งคั่งมีโชคมีลาภและแก้ปีชง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการเทพทันใจหนุนดวงค่ะวันนี้อยู่กับทิพย์ทิพวรรณค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่กระแสของล็อกเก็ตเทพทันใจของเรานั้นนะคะที่ได้มีการ on air ออกอากาศไปทำให้คุณผู้ชมหลายคนนั้นนะคะต่างก็ได้ศรัทธาในองค์เทพทันใจมากยิ่งขึ้นและผู้ที่ได้เช่าบูชาไปก็ต่างมีโชคมีลาภชีวิตการงานค้าขายนั้นก็ดีขึ้นค่ะและในวันนี้เองนะคะทิพย์ก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะมาแนะนำคุณผู้ชมกันนั่นก็คือเทพทันใจรุ่นหนุนดวงนั่นเองค่ะซึ่งรุ่นนี้นะคะบอกได้เลยว่ามีความพิเศษมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะและนะคะรุ่นนี้เองทางทีมงานของเราก็ได้เดินทางไปที่ประเทศพม่าเพื่อที่จะนำไปพุทธาภิเษกนะคะโดยเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองย่างกุ้งค่ะที่วัดเป่าเสงหรือว่าวัดขวานนะคะโดยหลวงพ่ออุปิญญาติลินั่นเองค่ะส่วนภาพบรรยากาศนะคะที่ภายในงานนะคะหรือว่าในพิธีพุทธาภิเษกนั้นจะเป็นอย่างไรตามไปดูเลยค่ะ
တန္တိဘကအဘတနာတန္တိဘကအဝဇနာမာတာပိရာဇနေကန္တဇာတဝေရာပရိကမသာသစ္စေကတိမရှံမဟာပစ္စရိသောတိကေဝိဇေတိသောလတကုရနိကုရံပတဝါယထာတိကေသစ္စေနာမေသမောနတိဧသာမေသစ္စာပါရမီ တန္တာရေတန္တရန္တနံသဗ္ဗဒုက္ခဝိနာတနေတတဓမေဇဘုစင်ကေမာရတိနာပမတနေဘုံစိတဝါယေစီမေတတ္တာတိဝမုဒ္ဒကုတ္တမအဇာတိမဇရာပြတိအမတံနိဗ္ဗယံကတံ
และนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ทางทีมงานของเราค่ะที่เดินทางไปถึงประเทศพม่าแห่งเมืองย่างกุ้งค่ะเพื่อที่จะนำเหรียญเทพทันใจรุ่นหนุนดวงนะคะไปพุทธาภิเษกณวัดเป่าเสงหรือว่าวัดขวานนะคะโดยเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองย่างกุ้งนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งนะคะภาพบรรยากาศตรงนี้ก็เป็นคำตอบให้กับคุณผู้ชมหลายท่านคงได้ทราบกันแล้วนะคะว่าเหรียญเทพทันใจของเรานั้นได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกแห่งประเทศพม่ามาจริงๆค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะคุณผู้ชมคะรายได้นะคะที่เรานะคะได้มีการให้คุณผู้ชมนั้นได้เช่าบูชาผ่านทางรายการของเราเราก็ได้นำไปทนุบำรุงพุทธศาสนาต่อๆไปรวมไปถึงนะคะนำไปช่วยเหลือกับผู้ที่ยากไร้น้องๆหนูๆนะคะและเป็นทุนการศึกษาให้อีกด้วยค่ะและทางทีมงานของเราค่ะก็ได้เดินทางไปที่สำนักปฏิบัติธรรมอนัตตาแล้วก็ไปพบกับน้องๆนะคะที่มีอยู่ถึงสองร้อยกว่าชีวิตด้วยกันซึ่งน้องๆเหล่านี้รวมถึงสถานที่แห่งนี้ค่ะก็ยังรอความช่วยเหลือนะคะจากประชาชนผู้ที่มีจิตศรัทธาอีกเยอะเลยทีเดียวค่ะแต่ว่านะคะในวันนั้นเองทางทีมงานของเรานะคะก็ได้นำปัจจัยส่วนหนึ่งไปร่วมถวายเพื่อเป็นทุนการศึกษาและค่าใช้จ่ายค่ะให้กับทางสถานที่สำนักปฏิบัติธรรมอนัตตาให้กับน้องๆหนูๆนะคะโดยทางหลวงพ่อเองนะคะก็เป็นผู้ที่รับมอบแล้วก็ยังให้พรกับทางเราด้วยแต่ว่าภาพบรรยากาศค่ะที่เรานะคะได้เดินทางไปที่นั่นเรานะคะมีทั้งแจกขนมนะคะและมอบทุนการศึกษาและมอบปัจจัยให้กับทางสถานที่แห่งนี้ด้วยภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเชิญชมเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะทิพย์และคุณโบพร้อมกับทีมงานค่ะก็ได้อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมอนัตตาจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะคะเพื่อที่จะมามอบของให้กับน้องๆหนูๆนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ที่นี่ก็น้องๆเยอะมากเลยเป็นอ่าน้องๆที่หลวงพ่อได้อุปการะเอาไว้อยู่สองร้อยกว่าคนเลย
ใช่แล้วค่ะนะคะภาพก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นค่ะว่าน้องๆนั้นนะคะก็มีตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะแรกเกิดก็มีนะคะแล้วก็ไปจนถึงเรียนปริญญาตรีก็มีเหมือนกันนะคะซึ่งก็มีหลากหลายรุ่นด้วยกันค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็ได้เตรียมของไว้นะคะให้น้องๆกันเรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมกับอาหารด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะพร้อมแล้วตามพวกเราเข้าไปเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะการแจกของของน้องๆนะคะก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะและตอนนี้นะคะน้องๆเนี่ยก็มานั่งรอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปแจกของพร้อมกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพร บรรดาศิษยานุศิษย์ของเทพทันใจหนุนดวงทุกคนที่ได้เข้ามาร่วมกันสร้างกุศลโดยการนำปัจจัยสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเอามาช่วยเหลือเด็กกำพร้าและโอกาสที่ทางสำนักปฏิบัติธรรมอนัตตาเนี่ยได้อุปการะไว้จำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน บุญกุศลที่คุณโยมตั้งใจที่จะให้ชีวิตที่มีปัญญาคือมนุษย์เนี่ยได้มีความเจริญได้มีความเติบโตอย่างมีคุณภาพที่ ได้เติบโตไปสู่สังคมในภายภาคหน้าได้อย่างเป็นคนที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นแล้วความตั้งใจที่คุณโยมร่วมกันวันนี้เนี่ยอาตมาจึงขออัญเชิญบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลให้คุณโยมและครอบครัวพบกับความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาและก็มีโชคมีลาภประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจทุกประการอาตมาขอเจริญพรนะคุณโยม
ครั้งแรกความรู้สึกที่อ่าได้พอไหว้เทพทันใจมาเสร็จก็รู้สึกว่าครั้งแรกบอกว่าอ่ามีคนบอกว่าให้ไปขอลูก แต่ผมไม่เชื่อเลยไปขอเรื่องอ่าโชคลาภ พอปรากฏว่าพอไปไหว้ปุ๊บแล้วได้เช่าอ่าเทพทันใจกลับมา ก็ภาวนาทุกวันก็ปรากฏว่าหุ้นที่ได้เล่นก็ได้ รับมาเป็นเลขเจ็ดหลักครับ จากที่ไม่เคยเชื่อหรือไม่เคยศรัทธาในเทพทันใจ คิดว่าเป็นคนละประเทศกัน ตอนนี้ก็ศรัทธาและเชื่อมากครับ คิดว่าท่านมีปาฏิหาริย์จริง ๆ ครับ
ก็หลังจากที่ผมได้เช่าบูชานะครับ เหรียญเทพทันใจหนุนดวงประจำวันเกิดก็รู้สึกว่ากิจการงานของผมก็จากเมื่อก่อนที่ไม่ค่อยที่จะค้าขายได้ดีเท่าไหร่เลยอย่างนี้ทางบ้านก็ขัดสนหลายๆอย่างก็ไม่รู้จะทำยังไงก็มีดูทางช่องทีวีอะครับเห็นเหรียญเทพทันใจหนุนดวงแล้วก็มีประจำวันเกิดด้วยพอดีผมเกิดวันอาทิตย์ก็เลยเช่าบูชามาเป็น เหรียญสีแดงนะครับมีเจ็ดสีครับทุกวันของของทุกวันนะครับก็รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้ก็ดีขึ้นนะครับยังยังบอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าในกิจการของผมก็ค้าขายทางอินเทอร์เน็ตบ้างค้าขายสิ่งต่างๆหลายๆอย่างบ้างก็เนี่ยก็ happy ชีวิตช่วงนี้ก็ขายของได้ดีครับอยู่ดีๆออเดอร์ก็สั่งเข้ามาสั่งเข้ามาจากที่โพสต์ไปแล้วไม่ค่อยมีคนสนใจไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนกดไลค์ในเพจก็มีคนสนใจครับมีคนโทรมาถามสั่งซื้อบอกผ่านกันบ้างก็มีนะครับก็รู้สึกได้อย่างเดียวเลยครับ ชีวิตเปลี่ยน
ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่พม่า พอไปแล้วปุ๊บทุกคนก็แห่กันไปเช่าเช่าเช่า เราก็เลยตัดสินใจเช่ามั่งกลับมา แล้วเหมือนอยากลองของอ่ะ ก็เอาเทพทันใจเนี่ยไปให้พี่สาว แล้วพี่สาวพอดีเขามีธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งเขากำลังเครียดๆอยู่เขาก็เลยอธิษฐานเราบอกเนี่ยได้มาแล้วเนี่ย พี่เจ๊ได้มาแล้วโอเคไหมลองดูสิเนี่ยของแท้เลยต้นตำรับอยู่ที่นี่ เสร็จแล้วเขาก็โอเคแล้วเขาได้ พอรุ่งขึ้นอีกไม่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เขารู้สึกว่าเขา happy เพราะเขาได้อย่างที่เขาคิด ดีใจมากเราก็เลย กลับมาดูของของเราแล้วอธิษฐานลองขอมั่งพอขอแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยใช่นี่นั่นแหละมันเป็นแรง ตรงนี้ที่ทำให้เรา เชื่อ
สาธุอนุโมทนาบุญนะคะกับผู้ที่ได้เช่าบูชาเทพทันใจรุ่นหนุนดวงไปด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าทุกความศรัทธาของคุณนั้นก็ไปแบ่งปันและไปช่วยเหลือนะคะตามสถานที่ต่างๆและอย่างเช่นสถานที่ที่คุณผู้ชมนั้นได้ชมกันมานี่ก็เป็นสถานที่ที่ยังต้องการปัจจัยอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะและแน่นอนค่ะว่านะคะทางทีมงานเทพทันใจของคุณโบนั้นก็ไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่นอนค่ะเพราะว่าเราก็ยังเดินหน้าทำความดีต่อไป โดยนะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจและอยากจะร่วมนะคะในส่วนบุญในครั้งนี้ คุณก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมคะทิพย์ขออนุญาตบอกคุณผู้ชมนิดนึง เพราะว่านะคะที่คุณผู้ชมเห็นที่ทิพย์ได้ใส่อยู่นี้นะคะ หรือว่าทางด้านหน้าของทิพย์นี่ก็คือเป็นเหรียญนะคะเทพทันใจรุ่นหนุนดวงนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะเหรียญนั้นนะคะจะมีลักษณะเป็นรูปไข่นะคะ และเป็นเนื้อทองเหลืองลงยาสีประจำวันเกิดค่ะ อย่างเช่นว่าหากคุณนั้นเกิดวันอาทิตย์ อย่างเช่นทิพย์เองก็เช่นกันค่ะ ทิพย์เกิดวันอาทิตย์นะคะ ทิพย์ก็สามารถสั่งเช่าบูชาได้ในสีแดงนะคะ วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสสีส้ม วันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วง เรามีสีประจำวันเกิดนะคะ ให้กับทุกๆท่านได้เช่าบูชากันด้วย แต่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดอีกนิดนึงค่ะคุณผู้ชม เพราะว่านะคะเหรียญเทพทันใจหนุนดวงนี้จะมีหมายเลขนำโชคไม่เหมือนกันนะคะ มีกำกับอยู่ที่เหรียญทุกๆเหรียญนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดคุณผู้ชมค่ะพลิกเหรียญไปทางด้านหลัง คุณจะเห็นเป็นยันหนุนดวง ซึ่งยันนี้เองค่ะจะไปช่วยเสริมดวงของคุณ แล้วก็ยังแก้ปีชงด้วย หากใครนะคะที่กำลังคิดว่าตัวเองนั้นปีชงดวงตกนะคะ หรือว่าดวงไม่ดีทำอะไรก็ไม่เจริญก้าวหน้าสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจ และอยากจะเช่าบูชา เทพทันใจรุ่นหนุนดวงนะคะ คุณสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอนี้ ซึ่งจากราคาค่าเช่าบูชาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซึ่งในวันนี้ค่ะพิเศษให้กับคุณผู้ชมเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น พร้อมกับสร้อยชุบทองเคลือบแก้ว ไม่ลอกไม่ดำสำหรับวันนี้น่าเสียดายมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ เวลาของเรานั้นนะคะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว อย่างไรก็ตามทิพย์ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกการติดตามชมค่ะ วันนี้ทิพย์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ